สวัสดีค่ะ ขอบคุณเจ้าของลายมือนะคะที่ให้เป็นวิทยาทานกับทุกๆคน ลายมือเศรษฐีนะ วันนี้อาจารย์จะมา บอกเส้นไหนนะคะว่าเขามีเงินหลัก10 ล้านขึ้นไปนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเส้นชีวิตก่อนค่ะ ยาวมาอย่างนี้เลย สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็ ห่างจากเส้นสมองโอเค เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำงาน กล้าหาญ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ลักษณะที่ห่างนิดนึง นะ ส่วนเส้น ใจมาตรงนี้ปึ๊บไม่มีอะไรนะคะ เส้นใจก็เป็นคนที่ใจดี มีจิตใจที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมกว่าส่วนตนนะคะ มีกำลังสูง กำลังใจเนี่ยสูงมากนะคะ มีเส้นความ เรียกว่าขยันขันแข็งนะคะ Lucky M นะคะ Lucky M มีมันนี่ มีเงินค่ะ แล้วก็ตรง เส้นการเงินเนี่ยเด่นชัดนะฮะ เส้นอาทิตย์เด่นชัดเลย มีเงินทองมากมาย แล้วก็มี เส้นวาสนาดีนะคะ เส้นวาสนา ขึ้นมาจากตรงนี้ เส้นวาสนาขึ้นจากตรงนี้ค่ะ มีจากเส้นชีวิตไปเนินพุธ นะคะ เป็น ทำธุรกิจการค้ารุ่งเรือง รากฐานดี ค้าขายดี มีเงินมีทองไหลเข้ามาตลอดเวลานะคะ เราก็มีรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ค่ะ มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ เป็นคนที่ ได้เงิน มีเงินมีทอง มีเงินมีทองเข้ามาเนปจูนเนี่ย ตรงเนินนี้นะคะ มีโชคลาภเงินทองความสำเร็จ ได้แบบที่ไม่คาดฝัน ได้รางวัลใหญ่ๆ ได้เงินก้อนโตนะคะ แล้วก็มี กากบาทอยู่ตรงนี้นะ ค่ะ มีเส้นกากบาท เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระเกศคุ้มครองนะคะ มีลางสังหรณ์ดี ฝันแม่นนะคะ ฝันดีก็ดี ฝันร้ายก็ร้ายนะคะ แล้วก็สนใจสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มี sixth sense มีสัมผัสที่6นะคะ ทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ใส่บาตรทำบุญให้เขานะคะ เนี่ย Lucky M เนี่ย ก็เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เส้นการค้าก็เด่นชัด แล้วก็มีเส้นเนี่ยค่ะ จากตรงนี้ เส้นการเงินมาตรงนี้นะ มาเนินอังคารสูงเนี่ย เป็นคนที่อัจฉริยะ เป็นคนที่อัจฉริยะ มีการเงินการทองที่ได้มาแบบ ตัวเอง เป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งสามารถได้เงินก้อนนะคะ เป็นเศรษฐีได้เลยนะ เส้นการเงินเป็นเศรษฐีได้เลย เพราะว่าเป็นเส้นอัจฉริยะ แล้วก็ตัวเองทั้งเก่งทั้งเฮง มีรายได้นะคะ มีรายได้2ทางนะ แล้วก็เส้นมันนี่ไลน์เนี่ยเยอะนะคะ มีคนอุปถัมภ์ คู่ชีวิตก็เก่งนะคะ หาเงินให้ได้ไม่ขาดสายนะคะ มันก็เรียกมันนี่เอ็มนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเส้น ตรงนี้ก็เป็น เจ้าของที่ดินหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็มีประสบความสำเร็จ แล้วก็มีเส้น ตรงนี้ฮะ เส้น มุ่งมั่น เส้นที่ทำงานด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความที่ขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็เนินอิ่มนะ เนินอิ่ม เนินจันอิ่มเนี่ยก็มีคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคน หลงรัก มีคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ มีจิตใจดี ตรงนี้ค่ะ ขยายแล้วตรงนี้มีเส้นเกาะนิดนึง เป็นเกาะนิดนึง เป็นเกาะตรงเส้นใจนะคะ ตรงเส้นใจใต้ เนินนี้นะคะ เนินอาทิตย์นี้ ค่อนข้างมาทาง เส้น เนินพุธ ตรงนี้ ระวังเรื่องสายตานะคะ ระวังเรื่องสายตา สายตาเนี่ยอาจจะเป็นสายตาเอียง สายตาสั้นนะคะ ดูแลเรื่องสายตานิดหนึ่ง นะคะ เป็นคนไม่อยู่นิ่ง เป็นคนที่เดินทางไม่อยู่นิ่งเนี่ย เป็นคนไม่อยู่นิ่งนะคะ อันนี้เส้นพุธค้าขายดี แล้วก็ติดต่อ เป็นคนที่ มีเงินเข้ามาอยู่เนืองๆนะ เงินก้อนเข้ามาอยู่เนืองๆ มีโชคมีลาภนะคะ เป็นถึงขั้นเศรษฐีเลยนะ ลายมือท่านนี้นะคะ นี่ค่ะ มีตัวเอ็มนะคะ มีกำลังใจนะคะ มีกำลังใจดี เป็นที่ อบอ้อมอารีใจดี เราก็ตรงมือเนี่ยตรงร่องไม่มีร่องเลยเห็นนะคะตรงนี้มีนิดเดียว ใส่แหวนปิดเอาไว้เนี่ยก็โอเคละ การคนที่ระหว่างนิ้วมีร่องเนี่ยก็ใส่แหวนไว้เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลไปไหนนะคะ สำหรับคำทำนายตรงนี้ก็ถือว่าลายมือนี้เป็นลายมือเศรษฐีนะคะมีเงินหลัก10ล้านขึ้นเลยนะคะ10ล้านขึ้นเพราะว่ามีเส้นอาทิตย์ชัดนะคะเส้นพุธชัดแล้วก็มันนี่เอ็มแล้วก็มีมันนี่ไลน์นะคะแล้วก็ยังมีรูปสามเหลี่ยมตรงเนินเนปจูนนี่ค่ะเป็นสิ่งที่แล้วก็ เส้นเสาเส้นเสานะคะ เส้นเสานี่อาจารย์เส้นการเงินโทษทีเส้นการเงินเนี่ยค่ะ เส้นการเงินนี่ได้เงินมาแบบ อัจฉริยะเลยนะคะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนี่เส้นนี้มาจากเนินอังคารสูงเส้นการเงินนะคะอันนี้จะได้แบบ บางทีได้แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะคะคือเป็นคนที่มีความเก่งอัจฉริยะทั้งเก่งทั้งเฮงอยู่ด้วย ตัวคนคนเดียวกันแล้วก็ได้คนอุปถัมภ์คู่ครองช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็นับว่าเป็นคนที่มีวาสนาดีนะคะสำหรับลายมือคนนี้ก็ขอให้มีความสุขชีวิตสุขสดชื่นแล้วก็มั่งคั่งตามที่หวังไว้15ล้านนะคะที่ตั้งเป้าหมายไว้ขอให้ได้นะคะลายมือท่านนี้ ท่านก็ได้ส่งให้อาจารย์นันมาเป็นวิทยาทานขอขอบคุณเจ้าของลายมือนี้ค่ะขอให้ได้ตามสิ่งที่มุ่งหวังปรารถนานะคะค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Coach Master NLP สวัสดีค่ะ